สวัสดีครับมีรถเข้าใหม่2คันนะครับเป็น e250 Estate Van นะครับ5ประตู สวยๆหายาก รถเดิมๆพร้อมใช้นะครับปี12นะจ๊ะ นี่เป็นไง สวยป่ะ นะครับเดิมๆพร้อมใช้นะครับตัวท็อปสุดนะเบาะหนังไฟฟ้า เนี่ย memory นะครับสาม memory ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกัน สวยๆเดิมๆหมดเลยนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ นะเบาะหนังด้วยเห็นไหมสวยไหม นะครับ สวยๆเดิมๆพร้อมใช้เลย นะครับ แม็กสวยด้วย นะครับขายอยู่1,399,000พร้อมทะเบียนทุกอย่างนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้านกว่าบาท นะครับ รถสวย เห็นไหม คันนี้1,199,000 e300 bluetec Hybrid นะครับ เป็นตัวดีเซลนะครับ bluetec สวยเลยเห็นไหม เดิมๆนะครับประกัน มีประกันแบตไฮบริด มีประกันแบต bluetec ให้10 ปีนะครับ รถปี14ประกันถึง2024นะครับก็อีก 4-5 ปี ข้างในสวย นะครับเดิมๆสวยพร้อมใช้ นะครับตัวท็อปสุดเหมือนกัน นะครับ ครับ รถพร้อมใช้เลยใช้งานปกติขับได้เลย นะครับขับไปชมเชียงใหม่ได้เลย เบาะหนังสวยทุกจุดนะครับไม่มีรอยขูดขีดขาด นะครับแม็กเดิมๆยางใหม่นะ ยางปี ใหม่เลยนะครับ สวย พร้อมใช้ นะครับ แต่ไฟแนนซ์ได้ล้านกว่าบาท แดดออกก็ด้วย <laughs> วันนี้ฝุ่นช่วงนี้ฝุ่นเยอะหน่อย อ่ะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะ นี่ เราก็เหลือแต่คันนี้ขับแล้ว <laughs> รถไปหมดละ Accord ก็ เหลือสีดำมั้ง นะครับ แต่คันนี้ยังอยู่ Exora นะครับ Exora ยังอยู่แดง 280,000 ขายเงินสดนะ Mazda BT 50 Pro Thunder นะครับ อันนี้คันนี้เกียร์ธรรมดานะ ออโต้ก็มี ออโต้ก็มี นะครับ Navara Black Edition นะครับ 599 Thunder นี่อยู่ 499 นะครับ สวยๆ หายากแล้วนะรถ ไม่ค่อยมีแล้ว เบนซ์รุ่นนี้ก็ขายดีอะเนี่ย เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะ มานี่มาสด้าเกียร์ออโต้นะครับ ขายอยู่539รถเดิมๆเลยนะ เป็นออโต้ ABS Airbag Navi ครบทุกอย่าง นะครับ ฝุ่นเยอะนิดนึง ช่วงนี้ฝุ่นเยอะทุกวันเลยอะ เซฟิโลนะครับเบนซินเดิม นะครับ สีน้ำเงินนะ มันน้ำเงินเข้มอะเหมือนจะดำเลยอะนะครับ เดิมหมดเลย เครื่องเดิม เครื่อง เดิมโรงงานเลยนะ รถเดิมหมดทุกจุด หน้าหลังเดิม ไม่เคยมีเฉี่ยวชนนะครับ เดิมๆ ขายอยู่ 75,000 เอง ถูกๆ ล้อเดิมด้วยนะครับ ไททัน 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ขายอยู่ 501,000นะครับ 4 ประตูนะ รถเดิมๆเลย รถ 19 ด้วยนะครับ รถ 19 ด้วย สวย นะเห็นไหมเดิมๆหมดเลยนะ รถ นะครับ มาดูกันได้ ขายอยู่ 501,000 ปี 19 จ่ายไฟแนนซ์ได้เต็มนะ มาดูกันได้นะจ๊ะ